คุณเคยเจอเรื่องรักที่กลายเป็นความแค้นสุดโหดหรือไม่ เมียโพสต์รูปเย้ยชู้ใหม่บนโซเชียล แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังภาพสวยงามนั้นคือฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม ชายคนหนึ่งถูกความแค้นกัดกร่อนจนกลายเป็นปีศาจ ฆ่าเมียรักและชู้พร้อมกันแล้วโพสต์เซลฟี่โชว์โซเชียล เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวสยองธรรมดา แต่เป็นเรื่องที่คุณจะต้องดูจนจบเพื่อรู้ความจริงว่า ใครคือเหยื่อและใครคือฆาตกตัวจริงในเกมแห่งความแค้นนี้ เตรียมตัวรับความตึงเครียดที่สะพรึงใจจนคุณต้องหยุดหายใจ ผัวโหดฆ่าเมียรักดับพร้อมชูเซลฟี่อวดโซเชียลหลังแค้นเมียโพสต์รูปเย้ยคนใหม่ ฝนตกกระหน่ำในคืนที่ไม่มีดาว เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นเหนือบ้านสองชั้นสีขาว หน้าต่างเปิดค้าง ผ้าม่านปลิวไหว แสงไฟจากถนนสาดเข้ามาเป็นเงาเลือนบนผนัง ภายในห้องนอน หญิงสาวกำลังหัวเราะ เสียงหัวเราะของเธอเบา แต่มันฟังดูแหลมคม เหมือนใบมีดกรีดหัวใจชายที่แอบฟังจากหลังประตู เขายืนเงียบ มือกำโทรศัพท์แน่น หน้าจอแสดงภาพโพสต์ล่าสุดของภรรยา ภาพคู่ของเธอกับชายอีกคน ในร้านอาหารหรู พร้อมแคปชั่นว่า ของใหม่สดกว่าหวานกว่า และไม่เคยลงมือกับผู้หญิง มือของเขาสั่น เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือ สายตาไม่กระพริบ เหมือนกลายเป็นหุ่นยนต์ที่ไร้จิตวิญญาณ แค่ทำตามแรงกระตุ้นจากความเครียดแค้น เสียงหัวเราะในห้องยังไม่หยุด มีเสียงผู้ชายอีกคนแทรก ทุ้มต่ำ อบอุ่น ไม่ใช่เสียงของเขา ชายเจ้าของบ้านผลักประตูเข้าไป แรงจนบานไม้กระแทกผนัง หญิงสาวสะดุ้ง ชายอีกคนลุกขึ้น แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไร มีดในมือของเขาพุ่งเข้าหาเป้าหมาย เสียงแหลมของเหล็กเฉือนกระดูก เลือดสาดกระเซ็นบนเตียงสีขาว กลิ่นคาวเหล็กอบอวลในอากาศ หญิงสาวกรีดร้อง แต่เสียงเธอขาดหายกลางอากาศ เขาหันไปหาผู้ชายคนนั้น ดวงตาแดงก่ำ เหมือนสัตว์ที่ไม่รู้จักเหตุผล แรงฟาดที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงกระดูกแตก เสียงหอบหายใจ เมื่อทุกอย่างสงบ เขายืนอยู่ท่ามกลางร่างไร้วิญญาณสองร่าง มือข้างหนึ่งยังถือมีด อีกข้างควักโทรศัพท์ออกมา เขาเซลฟี่ รอยยิ้มของเขาแข็ง เย็นชา ภาพใบหน้าที่เปื้อนเลือดกับพื้นหลังของห้องที่เปลี่ยนเป็นสีแดง เขาโพสต์ภาพนั้น แนบแคปชั่นสั้นๆว่า ของเก่าถ้ายังลืมไม่ลงก็เก็บไว้ทั้งคู่ ภายในไม่กี่นาที ยอดไลค์พุ่งทะลุพัน คอมเมนต์ทยอยเข้า บางคนคิดว่าเป็นภาพจากหนัง บางคนตกใจ บางคนหัวเราะ แต่ไม่มีใครรู้ ว่ากลิ่นเลือดจริง ยังลอยอยู่ในอากาศ ว่าเตียงที่เคยอุ่น ตอนนี้เย็นเฉียบ ว่าเขายังยืนอยู่ที่เดิม มือยังถือมีด ดวงตายังจ้องโทรศัพท์ และในห้อง เสียงหัวเราะนั้น ยังดังก้องอยู่ในหัวของเขา แสงแฟลชจากหน้าจอ สะท้อนบนเลือดที่เปรอะเต็มเสื้อ เขาไม่ขยับ ไม่พูด แค่ยืนนิ่ง เหมือนรออะไรบางอย่าง จู่ๆเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ติง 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 เสียงนั้นทำให้เขายิ้มอีกครั้ง ไม่ใช่ยิ้มเพราะความพอใจ แต่เป็นยิ้มที่บิดเบี้ยว เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าทั้งหมดมันย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวเอง สายตาของเขาเลื่อนลงมองร่างภรรยา ร่างที่เคยอยู่ด้วยกันทุกวัน นอนบนเตียงเดียวกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน ตอนนี้นอนแน่นิ่ง เหมือนไม่เคยรักกันเลย เขาทรุดลงข้างเตียง เอามือแตะใบหน้าที่เย็นชืด เสียงน้ำฝนไหลผ่านหลังคาดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮะ เหมือนธรรมชาติกำลังล้างบาปให้บ้านทั้งหลัง แต่ไม่มีอะไรสะอาดขึ้น กลิ่นเลือดยังคงอยู่ เสียงในหัวเขายังคงซ้ำคำเดิม ของใหม่สดกว่าหวานกว่า เขาทุบศีรษะตัวเอง แรง อีกครั้ง อีกครั้ง จนเสียงในหัวเงียบไป ไฟจากหน้าจอยังไม่ดับ คอมเมนต์ล่าสุดขึ้นว่า จริงเหรอหรือแค่แต่งฉาก เขาก้มดู เลื่อนหน้าจอ อ่านข้อความต่อไป ถ้าเล่นใหญ่ขนาดนี้ก็ควรไปส่งงานกับศาล เขาหัวเราะ เสียงหัวเราะที่แหบ เบา และปนสะอื้น เขาหันไปหยิบเสื้อสูทที่แขวนอยู่หลังประตู สวมมันทั้งที่เปื้อนเลือด หยิบกระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์ และก้าวออกจากห้อง ข้างนอก ฝนยังตก บันไดลื่น แต่เขาเดินอย่างมั่นคง ไปที่โรงรถ สตาร์ทรถ ขับออกไป โดยไม่หันกลับมามองบ้านหลังนั้นอีก ในโทรศัพท์ ยังเปิดโพสต์ของเขาค้างไว้ ยอดไลค์ทะลุหมื่น ชื่อของเขากลายเป็นคำค้นหาอันดับหนึ่งในโซเชียล ไม่มีใครรู้ว่า เขากำลังขับรถไปที่ไหน หรือว่า เขาจะไปสารภาพ หรือกำลังวางแผนโพสต์ต่อไป ในห้องที่เงียบงัน เลือดยังคงไหลซึมตามร่องพื้นไม้ นาฬิกาบนผนังเดินต่อไป เข็มวินาทีกระตุก กระตุก กระตุก เหมือนหัวใจของใครบางคน ที่ยังไม่ยอมหยุดเต้น เสียงนาฬิกายังคงดัง ติ๊ก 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 แต่ภายในห้องไม่มีใครได้ยินมันอีก ร่างของหญิงสาวนอนนิ่ง ตาเบิกโพลง ริมฝีปากเผยอ เหมือนอยากพูดอะไรบางอย่างก่อนสิ้นใจ ข้างกายเธอ ชายคนรักใหม่ นอนจมกองเลือด นิ้วมือยังค้างอยู่ในท่าคว้าหมอน ราวกับพยายามเอาตัวรอดในวินาทีสุดท้าย ที่มุมห้อง โทรศัพท์อีกเครื่องวางอยู่ หน้าจอสว่างวาบ ข้อความเด้งขึ้น จากชื่อที่ไม่คุ้นตา นี่เธอไม่คิดจะบอกเขาใช่ไหม ข้อความซ้ำอีกครั้ง เธอคิดว่าเขาจะไม่มีวันรู้หรือว่าชู้คนนี้คือใคร ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครลบข้อความ ไม่มีใครได้อ่านมัน ในรถยนต์ เขาขับผ่านแยก ไฟแดง ไม่เบรก รถพุ่งฝ่าไป เสียงแตรดังสนั่น เขาไม่สนใจ ดวงตาเขามืดมน ข้างมือขวา มีโทรศัพท์ยังเปิดโพสต์เดิม แต่มีข้อความใหม่เด้งขึ้นมา จากเพื่อนเก่าในกลุ่มไลน์ ไอเอกใช่แกเหรอ นี่มันเมียแกกับไอ้ตั้ม มึงรู้ไหมว่าไอ้ตั้มคือใคร เขาชะงัก มือกระชากพวงมาลัยเบา ฮ่าฮะ รถปัดออกข้างถนน เขาจอด หอบหายใจ เหงื่อซึมเต็มแผ่นหลัง เขาเปิดข้อความทั้งหมด อ่านข้อความต่อข้อความ ประโยคเดิมที่เขาไม่อยากยอมรับ คำตอบที่เคยอยู่ตรงหน้า แต่เขาปฏิเสธมาตลอด ไอ้ตั้ม เพื่อนรัก เพื่อนที่เคยนั่งกินเหล้าด้วยกัน เพื่อนที่เคยเล่าเรื่องเมียให้ฟัง เพื่อนที่เคยพูดว่า ถ้าเป็นกูนะกูจะไม่ยอมให้ใครมาแตะเมียกูเด็ดขาด เขารู้สึกเหมือนเลือดในร่างหยุดไหล สมองชา หูอื้อ ภาพทุกอย่างในหัวหมุนวน คืนที่ไม่หายไปนาน คำแก้ตัวที่เธอพูด เสียงหัวเราะของเพื่อน สายตาที่แอบมองเมียเขาเวลานั่งกินข้าวด้วยกัน ทุกอย่าง คือคำตอบเดียวกัน เธอทรยศ กับคนที่เขาไว้ใจที่สุด เขากรีดร้อง เสียงดังในรถปิดกระจก ไม่มีใครได้ยิน แต่ภายใน เหมือนหัวใจแตกละเอียดเป็นเสียงกระจก ทิ่มแทงทุกความทรงจำที่ผ่านมา มือเขาเลื่อนไปที่เบาะหลัง หยิบกล่องไม้เล็ก ฮ่าฮะ เปิดออก ภายในมีกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนไว้ด้วยลายมือของเธอ ถ้าเธอรู้ความจริงฉันขอโทษ แต่ฉันรักเขารักแบบที่ไม่เคยรักเธอเลยแม้แต่วันเดียว เขามองมันนาน ปลายนิ้วสั่น กระดาษแผ่นนั้นเปียกน้ำตา เขาหัวเราะ เสียงหัวเราะที่ไม่มีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียว เขาหยิบมีดจากถุงเบาะหน้า จ้องมันอยู่นาน จนในกระจกมองหลัง เงาสะท้อนของเขา ไม่ใช่หน้าของเขาอีกต่อไปแล้ว ในกระจกมองหลัง ใบหน้าของเขาซีดขาว ตาแดงก่ำ รอยยิ้มบิดเบี้ยว เหมือนคนที่หมดความเป็นมนุษย์ไปแล้ว เขาจ้องเงาตัวเอง นาน นานจนเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เสียงฝนยังคงตก กระทบหลังคารถ ปอแปก ปอแปก เหมือนเสียงตอกตะปูลงโลง เขากำมีดแน่น ใบมีดเย็นเฉียบ แต่ฝ่ามือของเขาร้อนรุ่ม เหมือนไฟกำลังเผาจากข้างใน เขาเอื้อมมือ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง เปิดกล้องหน้า และกดบันทึกวิดีโอ ภาพในจอ เป็นใบหน้าเลอะเลือด เบื้องหลังคือที่นั่งเปื้อนคราบ และแสงจากถนนที่ส่องลอดกระจก เขาเริ่มพูด เสียงแผ่ว แต่ชัดเจน คนที่ฉันรัก เพื่อนที่ฉันเชื่อใจก็ แต่ฉันยังมีสิ่งสุดท้ายที่อยากจะให้ทุกคนเห็น เขาหันกล้อง ถ่ายไปยังมีดในมือ แล้วเลื่อนมาที่กล่องไม้เล็ก ฮ่าฮะ เปิดให้กล้องเห็นจดหมายฉบับนั้น แช่ค้างไว้ไม่กี่วินาที จากนั้น เขาหันกล้องกลับมาหาตัวเองอีกครั้ง สายตานิ่ง เสียงฝนยังคงตก แต่ในรถ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของเขาชัดเจน เขาค่อยๆยกมีด ปลายคมจ่ออยู่ที่ลำคอ แต่แล้ว เสียงข้อความแจ้งเตือนก็ดังขึ้นอีก ติง มึงคิดว่ามึงฆ่ากูไปแล้วเหรอ เขาชะงัก มือหยุดค้างกลางอากาศ คิ้วขมวด นิ้วสั่นเล็กน้อย สายตาเลื่อนไปดูหน้าจอ ข้อความจากเบอร์แปลก ไม่มีชื่อ ไม่มีรูปโปรไฟล์ ข้อความเด้งซ้ำอีกครั้ง กูยังอยู่และมึงจะต้องชดใช้ทุกอย่างที่มึงทำ เขาเบิกตากว้าง หันมองรอบรถ ยื่นหน้าไปดูกระจกด้านหลัง เงามืดคล้ายคนยืนอยู่นอกรถ แค่เสี้ยววินาที ก่อนที่ไฟหน้ารถจะดับวูบ ทุกอย่าง ตกสู่ความมืดสนิท แต่ในห้องโดยสาร ยังมีเสียงหัวเราะ เบา ฮ่าฮะ ไม่ใช่เสียงของเขา เสียงหัวเราะนั้น เย็นเยียบ ลากยาว เหมือนมันไม่ได้ดังจากภายนอก แต่มาจากในอก ในหัว ในกระดูกของเขาเอง เขาเอามือปิดหู แต่เสียงยังลอดเข้ามา มันไม่ใช่เสียงของผู้หญิง ไม่ใช่เสียงของเพื่อน มันเป็นเสียงที่ไม่มีตัวตน แต่เต็มไปด้วยความแค้น เขาคว้าไฟฉายจากช่องเก็บของ มือสั่น ปลายนิ้วชุ่มเหงื่อ ส่องไปรอบรถ เบาะหลัง ว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีเงา ไม่มีอะไรเลย แต่กลิ่นแปลกๆกลับลอยมาแทน กลิ่นเหมือนเนื้อไหม้ กลิ่นเหมือนเศษเส้นผมถูกเผา แสบจมูก จนเขาต้องไอออกมา เขาค่อยๆหันไปมองกระจกข้าง สิ่งที่สะท้อนอยู่ ไม่ใช่ถนน ไม่ใช่สายฝน แต่เป็นเงาคนในชุดเดิม เสื้อยืดลายทาง กางเกงยีน เลือดอาบทั้งตัว เขารีบหันขวับไปด้านขวา ไม่มีใคร ที่นั่งว่างเปล่า แต่เสียงหัวเราะดังขึ้นอีก คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ข้างหูเขา เหมือนมีใครกระซิบ มึงคิดว่ามึงฆ่ากูได้จริงๆเหรอ เขากรีดร้อง เสียงดังลั่นในรถ เหวี่ยงมีดไปข้างเบาะ พุ่งเปิดประตู วิ่งฝ่าฝนออกมา เขาวิ่งไปเรื่อย ฮ่าฮะ เท้าเปล่ากระแทกพื้นเปียก น้ำกระเด็นใส่ขา แต่เขาไม่หยุด ไม่หันกลับ ไม่แม้แต่จะรู้ว่าตัวเองกำลังไปทางไหน เสียงฝนกระหน่ำ ฟ้าผ่าข้างหน้า ต้นไม้ข้างทางไหวแรง เงาดำๆเคลื่อนไหวตามสายตา จนเขาสะดุดล้ม ใบหน้ากระแทกพื้นดิน เขาลุกขึ้น แสงฟ้าผ่าครั้งใหม่ สว่างวาบไปทั่วท้องฟ้า และในเสี้ยววินาทีนั้น เขาเห็นมันชัดเจน เงาร่างสองร่าง ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มองตรงมาที่เขา ไม่ขยับ ไม่กระพริบตา แต่ดวงตาทั้งสองคู่ แดงฉาน เหมือนลุกเป็นไฟ ริมฝีปากของหนึ่งในนั้น ขยับช้า ฮ่าฮะ แต่เขาได้ยินชัด ของใหม่สดกว่าหวานกว่า หัวใจของเขากระแทกกอบ เลือดสูบฉีดแรง หูอื้อ ตาพร่า โลกหมุนไปรอบตัว เขากรีดร้องอีกครั้ง เสียงยาว สั่น สะท้อนกลับมาเป็นเสียงหัวเราะที่ทับซ้อนกันนับสิบ เขาทรุดลงกับพื้น มือขุดดินอย่างบ้าคลั่ง ตะโกน ร้องขอ ให้เสียงนั้นหยุด ให้เงานั้นหายไป แต่ในความมืดรอบตัว เสียงหนึ่งดังขึ้นเบา ฮ่าฮะ เป็นเสียงของเขาเอง แต่ไม่ใช่จากปากของเขา มึงไม่เคยรอดพ้นจากสิ่งที่มึงทำหรอก ฝ่ามือของเขาแน่นิ่งในดินเปียก เล็บจิกลึกจนโคลนกลบครึ่งนิ้ว เสียงฝนกระหน่ำใส่แผ่นหลัง แต่เขาไม่รู้สึกหนาว ร่างกายชา หัวใจเต้นผิดจังหวะ เสียงนั้น เสียงของเขาเอง แต่กลับหลอนลึกจนเย็นวาบไปถึงกระดูก เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาเบิกโพลง ตรงหน้า ใต้เงาไม้ใหญ่ ร่างของชายหญิงสองคน ยังยืนอยู่ที่เดิม ดวงตาสีแดงฉานของพวกเขา จ้องเขาไม่กระพริบ ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีความแค้น มีแต่ความว่างเปล่า ลึก และเย็น เหมือนหลุมศพที่ไร้ก้น เขาถอยหลัง ลื่นล้มอีกครั้ง หัวกระแทกก้อนหิน เลือดไหลช้าๆตามขมับ ซึมปนกับฝนที่ไหลอาบหน้า เขาคิดจะลุก แต่ขากลับไม่ขยับ กล้ามเนื้อเหมือนโดนตรึง เหมือนถูกฝังลงในดินทั้งเป็น เสียงฝีเท้าดังขึ้น ทีละก้าว ช้า มั่นคง เปียก แต่ชัด ชายคนนั้น เพื่อนที่เขาเคยไว้ใจ เดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าซีกหนึ่งยังบิดเบี้ยวจากบาดแผล เลือดไหลเป็นทาง แต่ดวงตายังจ้องเขาเหมือนเดิม เหมือนตอนที่นั่งฟังเขาระบายเรื่องเมีย เหมือนตอนที่หยิบแก้วเหล้าแล้วพูดว่า ถ้าเป็นกูนะกูจะไม่ยอมให้ใครมาแตะเมียกูเด็ดขาด เขาตะโกน ไม่เป็นภาษา พยายามคลานหนี แต่พื้นดินดูดเขาลงไปทีละนิด เหมือนโคลนกลืนร่าง เขาหายใจแรง กลิ่นดินผสมกลิ่นเลือดคลุ้งขึ้นจมูก หญิงสาวก้าวตามมา ใบหน้าเธอซีดขาว ริมฝีปากแห้งแตก แต่ยังยิ้ม ยิ้มที่เขาเคยหลง ยิ้มที่วันนี้ กลายเป็นฝันร้ายตลอดชีวิต เธอคุกเข่าลงข้างเขา กระซิบชิดหู เสียงเบา แผ่ว แต่คมจนเหมือนเข็มเสียบเข้ากระดูกสันหลัง ไม่ใช่เพราะฉันนอกใจ แต่เพราะมึงไม่เคยรักใครจริงเลย นอกจากตัวมึงเอง เขาร้อง ดิ้น แต่ยิ่งดิ้น พื้นดินยิ่งกลืน เงาสองร่างโน้มตัวลง มือเย็นเยียบแตะหน้าเขา ตาเขาสั่น หายใจรัว เหมือนเด็กกำลังจมลงในน้ำลึก แต่ไม่มีใครมาช่วย และก่อนที่เปลือกตาจะปิด เขาเห็นบางอย่าง รอยร้าวบนพื้นดิน รอยแยกที่ค่อยๆกว้างขึ้น และลึกลง เหมือนกำลังเปิดทาง สู่ข้างล่างที่ไม่มีแสงเลยแม้แต่นิดเดียว รอยแยกนั้น ดำสนิท ลึก และไร้เสียง เหมือนมันไม่ได้อยู่ใต้พื้นดิน แต่เชื่อมไปสู่ที่ที่ไม่มีวันกลับ มือทั้งสองข้างของเขาพยายามยันพื้น แต่ดินดูดกินทุกแรงต่อต้าน เหมือนมันมีชีวิต เหมือนมันรู้ว่าเขากลัวแค่ไหน เสียงหัวเราะยังคงดังก้อง ครั้งนี้ ไม่ใช่แค่สองเสียง แต่มากมาย หลายเสียง แทรกกันวุ่นวาย เหมือนเสียงของทุกคนที่เขาทำร้าย พ่อ แม่ เมียเก่า เพื่อน หญิงสาวที่เขาเคยตบตี ลูกในท้องที่ไม่มีโอกาสลืมตา เสียงพวกนั้น ล้อมรอบเขา ดังก้องในหัว แต่ข้างนอกกลับเงียบสนิท เหมือนโลกทั้งใบ ปล่อยให้เขาอยู่กับความผิดคนเดียว ริมรอยแยก มือขาวซีดโผล่ขึ้นมาช้า ฮ่าฮะ นิ้วยาวเรียว เล็บฉีก เลือดแห้งก่อเป็นคราบ ค่อยๆเอื้อมมาหาเขา เขากรีดร้อง แต่เสียงหายไปกลางลำคอ เหมือนลมในปอดโดนบีบอัด ร่างสั่นเทา ดวงตาเบิกโพลงจนแทบหลุดจากเบ้า มือเย็นเยียบขวาเข้าที่ข้อเท้าเขา แน่น แน่นยิ่งกว่ากุญแจมือ น้ำหนักราวกับทั้งโลกทับลงมา อีกข้างตามมา คว้าข้อเท้าอีกข้าง และค่อยๆดึงเขาเข้ารอยแยก ขอบของรอยแยก เริ่มหุบลง เหมือนปากที่พร้อมกลืนศพ เขาใช้แรงเฮือกสุดท้าย คว้าเศษไม้ แต่ไม้เปราะหักในมือ เขาหันหน้า มองขึ้นสู่ท้องฟ้าที่ไม่มีแสง ดวงตาเต็มไปด้วยหยดน้ำฝน หยดเลือด และหยดน้ำตาของตัวเอง แล้วร่างเขาก็หายลงไปในรอยแยก เสียงหัวเราะเงียบลงในทันที ฝนยังคงตก แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ใต้ต้นไม้ใหญ่ เพียงเงาดำสองเงา ยังยืนอยู่ที่เดิม จ้องมองหลุมดินที่เพิ่งปิดสนิท และในเงานั้น ริมฝีปากยังยิ้ม เหมือนพวกเขา รอเหยื่อคนต่อไปอยู่แล้ว ลมหนาวพัดผ่านแนวต้นไม้ ใบไม้ไหวกราว เสียงฝนเริ่มเบาลง แต่ความอึดอัดกลับหนักแน่นขึ้นทุกวินาที ใต้เงาไม้ สองร่างยังคงยืนอยู่ นิ่ง เหมือนรูปปั้น แต่ดวงตายังเปิดกว้าง จ้องหลุมดินที่เงียบสงบ ราวกับฟังเสียงบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน พื้นดินที่เพิ่งปิดสนิท เริ่มขยับ ช้า และแผ่วเบา ราวกับหายใจ ราวกับสิ่งที่อยู่ข้างใต้นั้น ยังไม่ตาย เสียงขูดเบาๆดังขึ้นจากใต้ดิน เหมือนเล็บข่วนฝาโลง ทีละนิด ทีละเส้น ลากยาวผ่านเนื้อไม้ ทิ้งรอย ทิ้งเสียง สองเงานั้นขยับเล็กน้อย หันหน้าหากัน คล้ายกระซิบ แต่ไม่มีเสียง มีเพียงลมหายใจเย็นเยียบที่ฟุ้งรอบตัวพวกมัน จากนั้น พวกมันก็หายไปในความมืด ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงฝีเท้า เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ค่ำคืนนั้นผ่านไป รุ่งเช้า แดดแรกส่องกระทบพื้นดิน แสงอ่อนอาบแนวต้นไม้ แต่ไม่ส่องถึงจุดที่หลุมนั้นถูกกลบ ไม่มีรอยขุด ไม่มีคราบเลือด ไม่มีแม้แต่เศษเสื้อผ้า มีเพียงรอยเท้าเล็ก ฮ่าฮะ วนรอบบริเวณนั้นเป็นวงกลม และกลางวงกลม มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง หน้าจอแตก แต่ยังเปิดโพสต์เดิมค้างไว้ ภาพชายคนหนึ่ง ยิ้ม เปื้อนเลือด เบื้องหลังคือร่างสองร่างบนเตียง พร้อมแคปชั่นว่า ของเก่าถ้ายังลืมไม่ลงก็เก็บไว้ทั้งคู่ ยอดไลค์ยังคงเพิ่ม คอมเมนต์ยังคงมา แต่ไม่มีใครรู้ ว่าเจ้าของโพสต์ไม่เคยออกจากป่ามืดนั้นอีกเลย หลายวันต่อมา ข่าวใหญ่พาดหัวหน้าหนังสือพิมพ์ พบโทรศัพท์เปื้อนเลือดกลางป่า พร้อมโพสต์สยองชวนขนหัวลุก ไม่มีใครพบศพ ไม่มีใครพบรถ ไม่มีร่องรอยของความรุนแรง ยกเว้นเพียงโทรศัพท์เครื่องเดียว ที่ยังคงส่งกลิ่นบางอย่าง กลิ่นคาวจาง ฮ่าฮะ ที่ตำรวจอธิบายไม่ได้ ในโซเชียล เรื่องราวถูกแชร์ต่อ บางคนบอกว่าเป็นแค่โปรเจกต์ศิลปะ บางคนเชื่อว่าเป็นคดีฆาตกรรม แต่บางคนที่เคยรู้จักชายคนนั้น กลับเลือกที่จะเงียบ และลบเขาออกจากรายชื่อเพื่อนทันที คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นขับรถเข้าไปในป่าบริเวณนั้น เพื่อท้าทาย เพื่อถ่ายคลิป พวกเขาหัวเราะ ตะโกนเรียกชื่อ และล้อเลียนโพสต์ในตำนาน แต่เมื่อเช้าตรู่มาถึง ไม่มีใครกลับออกมา รถจอดนิ่ง ประตูเปิด โทรศัพท์ทุกเครื่องปิดสนิท เจ้าหน้าที่พบเพียงภาพเดียวในกล้องที่หล่นไว้ ภาพถ่ายเบลอๆของเงาสองร่าง ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ จ้องมองตรงมาที่กล้อง แม้ไม่มีแสงแฟลช แต่ดวงตาทั้งสองคู่ในภาพนั้น ส่องแสงแดงฉาน ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านเลิกเข้าใกล้ป่าแถบนั้น ไม่มีใครกล้าเล่าเรื่องนี้ต่อหน้ากระจก ไม่มีใครเอ่ยชื่อชายคนนั้นอีกเลย และโพสต์สุดท้ายในโทรศัพท์ ก็ยังคงอยู่ ถูกปักหมุด ไม่มีใครลบ ไม่มีใครกล้ากดแชร์ เพราะทุกคนรู้ดีว่า บางเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในโซเชียล แต่มันคือบาป ที่ไม่มีใครลบได้ แม้กระทั่ง เวลาหรือความตาย